Tawanchai PK Saenchai มวยไทยยิมเจอข่าวร้ายสื่อต่างแดนรายงานอาจถึงขั้นต้องยกเลิกไฟต์ป้องกันแชมป์โลกมวยไทยกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน หลังจากที่ฝ่ายจัดแข่งขันประกาศวันชกชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกำหนดให้ระหว่างตะวันฉาย PK Saenchai มวยไทยเจ้าของแชมป์ปะทะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด เอส ซี เอ็ม พี เอ็ม เอ็ม เอ สื่อจากจีนรายงานว่าตะวันฉายเกิดล้มป่วยเป็นไข้ต้องเข้าโรงพยาบาลมีโอกาสทำให้ต้องยกเลิกไฟต์ดังกล่าวไปอีกครั้งหนึ่งโดยเรื่องวันชกใหม่จะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้ง อย่างไรก็ตามการชกป้องกันแชมป์ดังกล่าวระหว่างตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนเคยจะเกิดขึ้นมาแล้วแต่ต้องยกเลิกไปเพราะซุปเปอร์บอนบาดเจ็บ จนทำให้ตะวันฉายต้องไปชกกับโจ ณัฐวุฒิในกติกา kickboxing สามยกแทนและเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์